สวัสดีครับเด็กๆก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ยังคงอยู่ใน บทที่4นะครับบทที่4ก็เป็นเรื่องของ ร้อยละและอัตราส่วนนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่6นะครับของบทนี้แล้วนะครับเป็นครั้งที่6ของบทนี้แล้วซึ่ง ครั้งนี้นะครับ ครูก็จะพาทำแบบฝึกหัดนะครับพาทำแบบฝึกหัดก็จะคล้ายกับที่ครูเหมาได้สอนเมื่อวานนะครับก็จะคล้ายกับที่ครูเหมาได้สอนเมื่อวานนะครับเป็นการฝึกทำแบบฝึกหัดนะครับคือเรื่องร้อยละและอัตราส่วนในครั้งนี้นะครับเขาจะเน้นไปที่ร้อยละกับการซื้อขายนะครับเน้นไปที่ร้อยละกับการซื้อขายเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวนักเรียนก็จะได้เจอกับคำว่า ต้นทุนนะครับหรือเราเรียกว่าทุนนะครับเจอกับคำว่าราคาขาย นะครับเจอกับคำว่ากำไร นะครับเจอกับคำว่าขาดทุนนะครับและก็เจอกับคำว่าลดราคาเป็นต้นนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันซิว่า คำต่างๆแบบนี้นะครับยากไหมนะครับครูก็จะใช้โจทย์ตรงนี้นะครับในการ สอนแล้วก็ทำให้นักเรียนดูนะครับสอนแล้วก็ทำให้นักเรียนดู นะครับเดี๋ยวเรา ไปดูกันนะครับไปดูกันนะครับ ครับผมแล้วก็ที่เราจะใช้เรียนในวันนี้นะครับก็อยู่ในแบบฝึกหัดนะครับแบบฝึกหัดนะครับหน้า117นะครับกับหน้า118ก็จะมี4ข้อนะครับมีอยู่4ข้อ นะครับวันนี้ครูย่อมก็จะพาทำในข้อ1แล้วก็ข้อ3นะครับ1แล้วก็3เพราะว่าเนื่องจากข้อ1กับข้อ2เนี่ยมีลักษณะที่คล้ายกันนะครับแล้วก็ข้อ3กับข้อ4ก็จะมีลักษณะที่คล้ายกันมันเป็น2กลุ่มนะคือข้อ1กับข้อ2เนี่ยนะเขาพูดถึงเรื่องของ ร้อยละที่เกี่ยวกับกำไรกับขาดทุนนะครับส่วนข้อ3ข้อ4เนี่ยเขาพูดถึงร้อยละที่เกี่ยวกับการลดราคานะครับซึ่งจริงๆนักเรียนก็ได้เรียนกับครูเหมามาเมื่อวานนี้แล้วล่ะนะครับอันนี้ครูย่อมก็ลงมาพาเราทบทวนทำในแบบฝึกหัดในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลยจะแบ่งเป็นทำข้อ1กับข้อ3นะครับจะได้เห็นของทั้ง2ลักษณะนะครับส่วนข้อ2กับข้อ4นะนักเรียนก็ต้องไปทำเป็นการบ้านนะครับส่วนข้อ1กับข้อ3นั้นเราจะทำไปพร้อมกันเดี๋ยวไปดูกันนะครับไปดูข้อ1ก่อนครับ ครับผมตอนแรกก็ว่าจะทำข้อ1ให้นักเรียนดูนะครับ จริงๆก็ทำข้อ1นั่นแหละครับแต่ว่าขึ้นมา2ข้อเพื่อเปรียบเทียบให้นักเรียนเห็นก่อนนะครับเพราะว่าเรื่องของร้อยละที่เกี่ยวกับการซื้อขายเนี่ยนะครับมันมี คำที่นักเรียนจะต้องรู้จักก่อนนะครับคำแรกก็คือ คำว่าทุนนะครับ นะครับคำว่าทุนเนี่ยครูย่อมก็จะไฮไลท์ด้วยสีน้ำเงินสีฟ้าแล้วกันนะสี นะครับไฮไลท์ด้วยสีฟ้าตรงนี้ให้เห็นก่อนนะครับตรงคำว่าทุน ทุนเนี่ยคืออะไรครับทุนก็คือ เวลาที่เราจะซื้อสินค้ามาขาย นะครับเงินที่เราซื้อสินค้ามาขายนั่นแหละเราเรียกว่าทุนนะครับเช่นนักเรียนอยากจะ ขายโมเดลให้กับเพื่อน นักเรียนก็วางแผนแล้วนักเรียนก็ไปซื้อโมเดลมา การที่นักเรียนไปซื้อโมเดลมาเนี่ยครับก็คือการลงทุนนะครับนักเรียนก็ไปลงทุนซื้อโมเดลมาเพื่อที่จะเอาโมเดลตัวนี้มาขายให้เพื่อนนะครับถ้าเกิดอยู่ในโจทย์ถ้านักเรียนสังเกตในโจทย์ข้อที่1นะครับโจทย์ข้อที่1ก็คือตรงนี้เห็นไหม ร้านค้าซื้อกางเกงตัวหนึ่งมาราคา360 บาทก็คือร้านค้าเนี่ยเขาซื้อกางเกงมา360เพื่อที่จะเอาเตรียมที่จะเอาไปขายเห็นไหมครับเตรียมที่จะเอาไปขาย นะครับอันนี้เราเรียกว่าทุนเห็นไหมครับ ทุนก็คือเงินที่เราเนี่ยนำไปซื้อสินค้ามานะครับ นำไปซื้อสินค้าเพื่อที่จะเตรียมที่จะเอามาขายนะครับ แต่ข้อ2ท่านเรียนพิจารณาข้อ2นะครับ ทุนมันจะอยู่ตรงนี้ครับนี่ เพราะว่าชัยเนี่ยนะครับเขาซื้อนาฬิกาเนี่ยมา500 บาท เขาลงทุนเนี่ยซื้อนาฬิกาเนี่ยมา500 บาทนะครับอันนี้จะเป็นทุนเห็นไหมครับอันนี้ครูก็ไฮไลท์ให้นักเรียนดูสีก่อนนะครับเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยหรือสีฟ้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นทุนคือเงินที่เขานำไปซื้อสินค้ามาเพื่อที่จะเอามาขายนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะต้องรู้จักคำที่2คำที่2เมื่อกี้ครูก็พูดไปแล้วล่ะนะครับก็คือคำว่าขาย เห็นไหมครับใช้สีแดงครูใช้สีแดงนะคำว่าขายอ่ะครูก็จะไฮไลท์ด้วยสีแดงก็แล้วกันคำว่าขายนี่นะครับ นี่คำว่าขาย คำว่าขายคืออะไร ยกตัวอย่างเรื่องโมเดลเมื่อกี้ที่บอกนักเรียนไปนักเรียนลงทุนไปซื้อโมเดลมานักเรียนก็จะเอาโมเดลนั้นไปขายเพื่อนนะครับเช่นนักเรียนซื้อโมเดลมา100 บาททีนี้นักเรียนก็เตรียมจะไปขายเพื่อนนักเรียนก็จะขายเท่าไหร่ล่ะนักเรียนก็ต้องคิดใช่ไหมอาจจะขาย120อาจจะขาย150หรืออาจจะขายถูกก็ได้80อย่างเงี้ยเราลงทุนมา100นึงเราจะขาย120หรือเราจะขาย80อะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็คือราคาเขาเรียกว่าขายนะครับเรียกว่าขาย ถ้าเราดูจากข้อ1เห็นไหมร้านค้าเนี่ยเขาซื้อกางเกงมา360เนี่ยนะครับขายอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับนี่ก็คือคำว่าขาย เห็นไหมขายไป540แต่ข้อ2เห็นไหมครับไม่เห็นข้อ2ข้อ2เนี่ยขายมาอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับก็คือชัยเนี่ยเขาซื้อนาฬิกามา500แต่เขาขายให้เพื่อนเขาที่ชื่อกล้อง420เห็นไหมครับอันนี้เป็นขาย ตอนแรกเนี่ยก็ต้องรู้จักแล้วนะทุนคืออะไรขายคืออะไรนะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งทุนก็คือ เงินที่เรา นำไปซื้อสินค้ามานะครับ ส่วนขายก็คือเรานำสินค้าที่เราซื้อมาเนี่ยเอาไปขายนะครับเงินที่เราได้หรือเรียกว่าเงินที่เราได้จากการขายสินค้าเงินที่เราได้จากการขายสินค้าเนี่ยเราก็เรียกว่าขายนะครับ ต่อมานะครับ คำที่3สีม่วงก็แล้วกัน คำนี้เรียกว่า กำไรนะครับกำไรคืออะไรครับกำไรก็คือเรา ขาย ได้ มากกว่าทุนครูใช้สัญลักษณ์มากกว่านะครับ กำไรเนี่ยคือเราขายได้มากกว่าทุนตีกรอบไว้ให้เห็นตรงนี้นิดนึง นะครับนี่ตีกรอบไว้นะครูอาจจะตีไม่ตรงมากนะครับ กำไรเนี่ยคือเราขายได้มากกว่าทุน เช่นเราซื้อโมเดลมา100เมื่อกี้ที่ครูยกตัวอย่างแล้วเรานำไปขายเพื่อนได้120นั่นแปลว่าเราได้กำไรเห็นไหมเพราะเราขายมากกว่าที่เราซื้อเห็นไหมเราซื้อ100แต่เราขาย120อย่างเงี้ยเรานักเรียนก็ได้กำไร ถ้าเราดูเนี่ยก็เหมือนกับข้อ1เห็นไหมครับเนี่ยข้อ1เนี่ย เห็นไหม ข้อ1เนี่ยเขาก็บอกว่าร้านค้าเนี่ยขายกางเกงตัวนี้ได้กำไร นะเอากำไรก่อนนะยังไม่พูดถึงร้อยละนะครับร้านค้าขายกางเกงตัวนี้ได้กำไรก็ต้องได้กำไรสิครับถูกไหมเพราะเขาซื้อมา360แต่เขาขายได้540น่ะเขาก็ได้กำไร เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราไปดูในลักษณะของข้อ2ข้อ2เนี่ยเราเรียกว่า ขาดทุนคำที่4คำสุดท้ายเนี่ยของตรงนี้คือคำว่าขาดทุน ขาดทุนก็คือ ขาย ได้น้อยกว่าทุน ขายได้น้อยกว่าทุนมันก็ขาดทุนนั่นเองนะครับถ้าเปรียบเหมือนตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างว่านักเรียนไปซื้อโมเดลมา100ปรากฏว่านักเรียนไปขายเพื่อนแค่80เนี่ยนักเรียนก็ขาดทุนนะครับนักเรียนก็ขาดทุน นะ ก็อาจจะขาดทุนเพราะว่าเราอยากจะให้เพื่อนหรือขาดทุนเพราะของนั้นมันเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องเรียกว่าคือเราขายได้น้อยกว่าที่เราซื้อมาเนี่ยมันก็เป็นขาดทุนนะครับเนี่ยตีกรอบจะให้เห็น ถ้าเกิดตามตัวอย่างข้างบนมันก็คือตัวอย่างข้อที่2เห็นไหมครับเนี่ย ข้อที่2เนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่า ชัยขาดทุนเรายังไม่พูดถึงเปอร์เซ็นต์นะครับทำไมเขาถึงขาดทุนเพราะเขาซื้อนาฬิกามา500แต่เขาขายไปแค่420นั่นเห็นไหมเขาก็ขาดทุนนะครับเพราะฉะนั้นคำพวกนี้นักเรียนต้องรู้ก่อน พอนักเรียนรู้จักคำพวกนี้แล้วนะครับนักเรียนก็ค่อยเอาตรงนี้ไปคิดเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะครับครูถึงทำ สไลด์ตรงนี้มาเพื่อให้นักเรียนเนี่ย รู้จักคำ4คำนี้ก่อนนะครับก็คือคำว่าทุนก็คือเงินที่เรานำไปซื้อสินค้านะครับ ขายก็คือเงินที่ได้จากการขายสินค้า ส่วนกำไรก็คือเราขายได้มากกว่าทุน และสุดท้ายขาดทุนก็คือเราขายได้น้อยกว่าทุนนะครับนักเรียนต้องจำแนกตัวอย่างพวกนี้ออกให้ได้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะเอาตรงนี้ไปคิดร้อยละหรือคิดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้คิดร้อยละหรือคิดเปอร์เซ็นต์ทำยังไงอ้าวเดี๋ยวไปดูครูจะคิดให้ดูข้อหนึ่งนะครับแต่อีกข้อหนึ่งนักเรียนต้องไปประยุกต์เองนะครับครูจะคิดข้อหนึ่งให้ดูนะครับ ครับผมแล้วเราก็มาดูในข้อที่1นะครับเมื่อกี้เราวิเคราะห์ไปแล้วนะครับเรารู้จักคำทั้ง4คำไปแล้วทีนี้เราก็มาดูในข้อที่1นะครับ วิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะครับโจทย์บอกว่าร้านค้านะครับซื้อกางเกงตัวหนึ่งราคา360 บาทตรงนี้คือทุนนะครับเนี่ยร้านค้าซื้อกางเกงตัวหนึ่งราคา360 บาทเนี่ยนะครับตรงนี้ก็คือ ทุนนั่นเองเห็นไหมครับคือทุนนะครับ นี่นะครับ ต่อมาขายไป540นี่ก็ไฮไลท์ตรงนี้เราก็รู้ว่าตรงนี้ก็คือขาย เห็นไหมครับ อันนั้นคือทุนอันนี้ก็คือขาย เห็นไหมครับแล้วเขาก็บอกว่าร้านค้าขายกางเกงตัวนี้ได้กำไรร้อยละเท่าใด นี่นะครับอันนี้คือคำถามร้านค้าขายกางเกงตัวนี้ได้กำไรร้อยละเท่าใดเห็นไหมครับตรงกับที่เราวิเคราะห์เมื่อกี้เลยเขาก็ได้กำไรครับเพราะว่าเขา ซื้อมา360นะครับหรือเขาลงทุนไป360แต่เขาขาย540เห็นไหมครับขายได้มากกว่าทุนก็เป็นกำไรเห็นไหมครับขายได้มากกว่าทุนก็เป็นกำไรทีนี้กำไรร้อยละเท่าใดนั้นเราก็ต้องมาคิดก่อนนะครับเราก็ต้องมาคิดจากกำไรให้เป็นร้อยละ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องรู้ก่อนว่าได้กำไรกี่บาทเราก็เริ่มนะครับวิธีทำ นะครับ ก็คิดก่อนว่าได้กำไรกี่บาทนะครับเราก็ได้กำไร จากการขาย กางเกง ได้กำไรจากการขายกางเกงก็เอา540นะครับเพราะว่าขายได้มากกว่าทุนไงก็เอา540ลบ360นะครับเราก็ลบกัน จับหลักชนหลักให้ตรงกัน0ลบ0ได้0 4ลบไม่ได้ใช่ไหม4ลบ6ไม่ได้ก็ยืมมาเป็น14 14ลบ6ก็ได้8 5ก็เหลือ4 4ลบ3ก็ได้1ก็ได้กำไร180 บาท ตรงนี้เราได้กำไรออกมาเป็นบาทแล้วนะครับเราได้กำไรออกมาเป็นบาทซึ่ง ตรงนี้หลายๆคนต้องทำเป็นแน่นอนหลายๆคนต้องทำเป็นเพราะว่าชีวิตเราเนี่ยมันผูกพันกับการซื้อขายอยู่ตลอดหลายๆคนต้องทำเป็นนะครับเราได้กำไรมาละ180 บาททีนี้เราก็ต้องเอากำไรเนี่ยไปหาร้อยละ หรือไปหาเปอร์เซ็นต์นะครับวิธีการที่ดูง่ายๆเราก็ต้องเอากำไรที่เราได้เนี่ยนะครับ ไปเทียบร้อยละกับที่เราลงทุนไป คือเราลงทุนไปเนี่ย360เนี่ยนะครับเนี่ยเราลงทุนไป360เนี่ยครับ ถ้าเกิดเราขายแล้วได้กำไรออกมา360เนี่ยแปลว่าเราได้เต็มๆเลย 100% นะครับสมมุติว่าถ้าเกิดเราขายไปแล้วเนี่ยแล้วเราลบกันเรียบร้อยเนี่ยนะครับหากำไรเรียบร้อยแล้วกำไรเนี่ยได้เท่ากับทุนเลยเนี่ยนะได้เท่ากับราคาทุนที่เราไปซื้อเนี่ยแปลว่าโอ้ยกำไร 100% เลย ครับซึ่งข้อนี้เราหาแล้วมันได้180มันได้ไม่ถึง360แสดงว่ามันได้ไม่ถึง 100% หรอกเห็นไหมนี่คือการที่เรา ดูความสมเหตุสมผลใช่ไหมมันได้ไม่ถึง 100% หรอก เด็กบางคนรู้แล้วนักเรียนบางคนรู้แล้วว่า180เนี่ยมันเป็นครึ่งหนึ่งของ360เห็นไหมครึ่งหนึ่งก็ต้อง 50% เห็นไหมรู้คำตอบข้อนี้ก่อนที่จะทำอีกเห็นไหมครับรู้คำตอบข้อนี้ก่อนที่จะทำอีกถ้าใครฝึกมองความสมเหตุสมผลของคำตอบเห็นไหมในเมื่อลงทุนไป360อ่ะคุณได้กำไรมาตั้ง180เนี่ยครึ่งหนึ่งของที่ลงทุนเลย นะครับครึ่งหนึ่งของที่ลงทุนเลยแต่ถ้าได้360เต็มๆเนี่ย 100% แต่เนี้ยได้180คือครึ่งหนึ่งข้อนี้ตอบ 50% ยังไม่ทันทำเลยไหม แต่ทีนี้เดี๋ยวก็ต้องสอนวิธีทำด้วยนะครูก็สอนวิธีทำด้วยนะครับ แต่บอกวิธีดูความสมเหตุสมผลของคำตอบไปแล้วอ่ะทีนี้วิธีทำทำยังไงนะครับ เราก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์หาร้อยละนะครับ เราก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ สามบรรทัดของเรานะครับเพื่อหาร้อยละนะครับ เราก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์หาร้อยละโดยการเทียบ นะครับ ทุน360 บาท นะครับอุ้ยขอโทษมือไปโดนไม่เป็นไรนิดนึงนะครับทุน360 บาท ได้กำไร บรรทัดแรกก็เทียบสิ่งที่โจทย์เขาให้มาก่อนเห็นไหมทุน360 บาทเนี่ยได้กำไร180 บาทนะครับเห็นไหมเพราะกำไร180 บาทเนี่ยเราคิดออกมาแล้วนะครับ ได้กำไร180 บาททีนี้บรรทัดที่2ก็เทียบ1นะครับบัญญัติไตรยางศ์บรรทัดที่2ก็เทียบ1ทุน1 บาท ก็ได้กำไร ก็เอา180หารด้วย360นะครับนี่ เอาข้างหลังหารด้วยข้างหน้าก็180หารด้วย360หรือ180ส่วน360นะครับ อาจจะตัดก็ได้จะไม่ตัดก็ได้นะแต่ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ตัดหรอกเขาไปตัดกันบรรทัดสุดท้ายทีนี้บรรทัดสุดท้าย เราก็ต้องเทียบให้เป็นร้อยละ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเทียบกับ100เห็นไหมครับ เพราะโจทย์ให้เราเนี่ยไปเทียบเป็นร้อยละ เราก็ต้องไปเทียบกับ100นะครับบรรทัดสุดท้ายนะครับจริงๆนักเรียนเขียนติดกันได้นะแต่ครูต้องเว้นเพราะเดี๋ยวมันไปชนกันตรงเศษส่วนนะครับ ถ้าทุน ถ้าทุน100บาทนะครับทำไมบรรทัดนี้ถึงเป็น100บาทก็เพราะว่าเราจะไปเทียบเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์มันเป็นการเทียบกับ100นะครับ ก็จะได้กำไร นะครับ ก็เอา เนี่ยครับ180ส่วนด้วย360ก็คือเอาบรรทัดที่2นะครับมาเขียนแล้วก็คูณกับ ตัวตั้งของบรรทัดที่3ก็คือ100แบบนี้ นะครับคูณกับ100แบบนี้แล้วก็ทำการตัดให้เรียบร้อยนะครับทำการตัดให้เรียบร้อยเราก็จะได้คำตอบ ตัดนะครับครูก็ใช้ปากกาสีแดงตัดให้เห็นแล้วกัน ก็0ตัด0ชึบ แล้วก็เอา18ตัดกับ36 18 1 18 18 2 36แล้วก็เอา2ไปตัด100 2 1 2 2 50เติม0เข้าไปก็ข้อนี้ก็ตอบ50นะครับก็คือได้กำไร50บาทหมายความว่า ถ้าทุน100ก็ได้กำไร50บาทนั่นก็หมายความว่าได้ร้อยละ50นั่นเองครับ ก็ดังนั้นนะครับ ได้กำไร นะครับจากการขายกางเกง ตัวนี้นะครับกางเกงตัวนี้นะครับ ได้กำไรจากการขายกางเกงร้อยละ50เพราะว่าโจทย์ถามเป็นร้อยละเราก็ต้องตอบเป็นร้อยละนะครับก็ตอบได้กำไรร้อยละ50นะครับ ก็ตอบ ได้กำไร ร้อยละ50แล้วก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการทำ ร้อยละกับการซื้อขายนะครับครูก็ซูมให้ดูหมดนะครับวิธีคิดของข้อนี้ก็คือ1นะครับขั้นที่1ก็ต้องหา กำไรเป็นบาทให้ได้ก่อนกำไรหรือขาดทุนนะครับกำไรหรือขาดทุนเป็นบาทข้อนี้เนื่องจากมันเป็นกำไรเราก็หากำไรนะอันนี้แอบบอกไว้ก่อนเดี๋ยวข้อ2เนี่ยไปเจอขาดทุนนักเรียนก็ต้องหาก่อนว่าขาดทุนกี่บาทแต่ข้อนี้เป็นกำไรเราก็หากำไรกี่บาทแล้วเราก็เอากำไรเนี้ย ไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์กับทุนนะครับเทียบบัญญัติไตรยางศ์กับทุนแล้วก็เทียบออกมาเป็น100เพราะว่าเราจะเทียบเป็นร้อยละนะครับเทียบบัญญัติไตรยางศ์จากทุนให้มันเป็น100นะครับก็ได้คำตอบออกมาเป็นที่เรียบร้อยก็คือกำไรร้อยละ50ครับเห็นไหมเหมือนที่ครูบอกตั้งแต่ต้นเลยว่าความสมเหตุสมผลเป๊ะเลยเห็นไหมครับ ถ้าได้ 360แปลว่าได้ 100% หรือร้อยละ100แต่อันนี้ได้แค่180ครึ่งหนึ่งมองออกตั้งแต่แรกเลยถ้าใครฝึกทำบ่อยๆจะรู้ครับถ้าใครฝึกทำบ่อยๆก็จะรู้ได้นะครับฝึกบ่อยๆครับอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นข้อที่3นะเพราะว่าข้อที่2เนี่ยข้อที่2มันจะคล้ายกับข้อที่1เพียงแต่มันเปลี่ยนเป็นคำว่าขาดทุนแค่นั้นเองนะครับก็ข้อที่2ก็ให้นักเรียนเนี่ยทำเองเป็นการบ้านแล้วเดี๋ยวครูไปทำข้อที่3ให้ดูเพราะข้อที่3กับข้อที่4เนี่ยเป็นลักษณะของการลดราคานะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับเราก็มาดูกันในข้อที่3นะข้อที่3กับข้อที่4เนี่ยลักษณะจะคล้ายกันเลยเหมือนกันเลยแหละครับต่างกันแค่ตรงถามเป็นเปอร์เซ็นต์กับถามเป็นร้อยละคือข้อ3เนี่ยถามเป็นเปอร์เซ็นต์ข้อ4เนี่ยถามเป็นร้อยละครูก็เลยไม่ได้โชว์ข้อ4ขึ้นมานะครับแต่ตรงนี้มันจะมีคำอีกหนึ่งคำที่เพิ่มขึ้นมาที่นักเรียนควรรู้นะครับ ก็คือคำว่า ลดราคา กับคำว่า ราคาที่ติดไว้นะครับ คือการลดราคาเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการลดราคานะครับเป็นเรื่องของการลดราคาก็เกี่ยวกับการซื้อขายเหมือนกันแหละครับมันก็จะมี คำว่า ราคา ที่ติดไว้นะครับ อันนี้ราคาที่ติดไว้สมมุติว่าครูทำเป็นสีน้ำเงินให้เห็น สีฟ้าสีฟ้านะราคาที่ติดไว้ถ้าเราดูจากข้างบนเนี่ยครับก็คือเนี่ยราคาที่เขาติดเอาไว้เห็นไหมครับเขาติดราคาไฟฉายไว้950นะครับเสร็จแล้วก็อันเดิมครับสีแดงเอาไปขาย นะครับต่อมาก็คือเอาไปขาย นะครับราคาที่ติดไว้ก็เอาไปขายนี่ ก็ปรากฏว่าสีแดงก็คือตรงนี้เนี่ยคือขายนะครับ เห็นไหมขายซึ่งก็ต้องขายน้อยกว่าราคาที่ติดแหละครับเพราะมันเป็นการลดราคาถูกไหมเพราะมันเป็นการลดราคาถ้าเกิดเราติดเอาไว้950เราไปขายเกิน950มันก็ไม่เรียกว่าการลดราคาการลดราคามันก็ต้องขายให้ถูกกว่าที่ติดโชว์ไว้ แต่กำไรหรือขาดทุนนั้นเราไม่รู้นะเรายังไม่รู้นะคนรู้คือเจ้าของร้านที่เขาลด คนรู้คือเจ้าของร้านที่เขาลดแต่อันเนี้ยให้รู้จักคำตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือราคาที่ติดไว้ขายก็เกิดการลดราคาเห็นไหมครับเนี่ยข้อนี้ก็เกิดการลดราคาขึ้นนะครับ เนี่ยถ้าเป็นสีม่วงเห็นไหมลดราคากี่เปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องวิเคราะห์แล้วก็คิดว่าเขาลดให้เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับครูลบคำตรงนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ใช้พื้นที่ตรงนี้เขียน มาดูวิธีทำนะครับคัดจมูกนิดหน่อยก็ขออภัยนะครับ มาดูวิธีทำ ขั้นแรกนะครับนักเรียนต้อง คิดให้ได้ก่อนนะครับว่าเขาลดราคากี่บาทนะครับ นะเขาลดราคากี่บาทการลดราคาเนี่ยมันจะต้องน้อยกว่าราคาที่ติดเอาไว้แน่นอนนะครับ เขาถึงได้เรียกมันว่าการลดราคาขออภัยทีนะถ้าเกิดแบบจังหวะพอดีคัดจมูกนิดหน่อย มาดูก่อนว่าลดราคากี่บาทเราก็เขียนไป ลดราคา ก็เอา950นะครับลบกับ608เราก็จะรู้ว่าลดกี่บาทอันนี้คือออกมาเป็นบาทก่อนยังไม่ได้ออกมาเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็0เป็น10 10ลบ8ได้2 5ก็เหลือ4 9ลบ6ก็ได้3นะครับก็ลดราคาไป342บาท ลดไป342บาททีนี้แหละเราก็ต้องเอาตรงนี้นะครับ มาคิดออกมาให้เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์โดยตัวที่เราจะต้องเอาไปเทียบนะครับ ก็คือราคาที่ติดเอาไว้ เห็นไหมครับเพราะเราลด342เนี่ยจากราคาที่ติดเอาไว้คือ950นะครับเราก็เอาตัวนี้ไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์ เพื่อหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ นะครับไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ เราก็ทำการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ ติดราคา ติดราคาไว้นะครับ950บาท ก็ขาย นะครับ ติดราคาอ๋อขอโทษเราไม่ใช่ขายเราจะเทียบลดราคาเราจะเทียบลดราคาเราต้องเขียนลดราคา ติดราคาไว้950บาทลดราคา342บาท เราจะเทียบกับการลดราคานะเมื่อกี้ต้องเขียนผิดไปนิดนึงเราต้องเทียบจากการลดราคา ติดราคาไว้950บาทลดราคา342บาทจากการที่เราคิดด้านบนนะครับเราคิดออกมาแล้วทีนี้เราก็เทียบ1ติดราคา ไว้1บาท ก็ลดราคา ก็เป็น342ส่วน950อันนี้นะครับอันนี้ก็ บรรทัดที่2ก็เทียบกับ1และบรรทัดสุดท้ายนะครับบรรทัดที่3ก็เทียบ100เราก็จะเห็นออกมาเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เราก็เทียบกัน100นะครับ ถ้าติดราคาไว้นะครับ อันนี้นักเรียนจริงๆนักเรียนเขียนบรรทัดติดได้นะครูเว้นเพราะว่าเหมือนเดิมที่บอกเดี๋ยวถ้าครูไม่เว้นมันจะไปชนตรงเศษส่วนนะครับ ถ้าติดราคาไว้100บาทก็จะ ลดราคา ก็จากบรรทัดที่2นะครับ342ส่วน950แล้วก็คูณด้วย100นะครับ ก็คิดออกมา หัวไปบางพอดีขออภัยก็คิดออกมาก็ตัดให้เรียบร้อยนะครับ ปากกาแดงตัดกันละกันนะครับ0ตัด0นะครับ แล้วก็เอาแม่5ใช่ไหม5 2 10 5 1 5 1 5เหลือ4 5 9 45ได้19ก็เอา19ไปตัดกับ ข้างบนนะครับ342ก็ต้องทดลองดูนะครับ19 1 19ตรงนี้ก็19 1 19ก็ เหลือ เท่าไหร่ครับ ก็เอา34ลบ19ในใจก็ ถ้ากลัวพลาดก็ตั้งนะเดี๋ยวครูว่าแหม ครูก็กลัวพลาดอยู่342หารด้วย19อันนี้แอบทดหน่อยแอบไม่แอบหรอกทดให้เห็นนะครับจะได้ไม่พลาด19 1 19ลบ ตรงนี้ได้5ตรงนี้ได้เหลือ1ชัก2ลงมา ก็9อะไรลงท้ายด้วย2ล่ะ9 4 3 6 9 5 9 8น่าจะได้8นะ ลองเทสสิ19คูณ8 2ทด7 8 1 8บวก7เป็น15พอดีเป๊ะนะครับได้18อันนี้ทดหน่อยหนึ่งเพราะว่าเลขมันคูณหารยากหรือใครท่องแม่19ได้ก็สบายครับนะได้18นะครูขอลบนะครับอันนี้ทดนะเพราะนั้นตรงนี้ก็ตัดได้18แล้วก็เอา18คูณ2ก็ได้คำตอบของข้อนี้นะครับก็คือ36บาท นะครับ36บาทเอาเขียนติดไปนิดนึงเดี๋ยว ได้36ก็คือถ้าติด100ก็จะลด36บาทนะครับติด100ก็จะลด36บาทครูเขียนคำว่าบาทใหม่ ติด100ก็ลด36บาทก็หมายความว่านะครับ ดังนั้นนะครับ ร้านค้าลดราคา ข้อนี้ถามเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็ต้องตอบเป็น 36% ถ้าตามร้อยละก็ตอบร้อยละ36ก็ตอบได้แล้ว นะครับ ลดราคา 36% นะครับ นะจากราคาที่ติดไว้นั่นแหละครับ ก็ ข้อนี้ก็ จะได้แบบนี้นะครับจะได้แบบนี้นะครับ จะได้ออกมาแบบนี้ ทีนี้ก็ ซูมเอาให้ดูในภาพรวมทั้งข้อนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับขั้นที่1ก็คือหาก่อนว่าลดกี่บาทแล้วก็เอาราคาที่ลดเป็นเงินบาทเนี่ยมาเทียบเป็นตัวอย่างเพื่อเทียบกับ100ก็จะออกมาเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เรียบร้อยครับข้อนี้นะครับก็ นักเรียนก็ทำข้อ4ได้ข้อ4ก็จะคล้ายๆข้อนี้เลยนะครับเหมือนกันเลยแหละครับแต่ตัวเลขมันไม่เหมือนนะตัวเลขมันไม่เหมือนแต่ลักษณะการทำเนี่ยจะเหมือนกันนะครับก็ พาทำข้อ1กับข้อ3แล้วนะครับทำไปด้วยกันข้อ1กับข้อ3นั่นเองก็ไปทำข้อ2กับข้อ4เป็นการบ้านนะครับเดี๋ยวครูไปสั่งตรงหน้าการบ้านอีกทีหนึ่งนะครับ ครับไปดูการบ้านกันนะครับ ครับผมแล้วก็มาถึงการบ้านนะครับวันนี้การบ้านอยู่แบบฝึกหัดที่ 4.4 นะครับแบบฝึกหัด 4.4 ก็แบ่งเป็นข้อ2นะครับอยู่ในหน้า117แล้วก็ข้อ4อยู่ในหน้า118นะครับก็เพราะว่าเนื่องจาก ข้อ1กับข้อ2เนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายกันก็คือเป็นเรื่องของกำไรขาดทุนนะครูก็เลยพานักเรียนทำข้อ1แล้วก็ให้การบ้านเป็นข้อ2ส่วนข้อ3กับข้อ4นั้นจะเป็นเกี่ยวกับการลดราคาเป็นการคิดร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์จากการลดราคาครูก็เลยพาทำข้อที่3แล้วก็ให้นักเรียนทำข้อ4นะครับในหน้า118เพราะฉะนั้นการบ้านก็จะเป็นข้อ2กับข้อ4นะครับในแบบฝึกหัดที่ 4.4 นะครับก็ วันนี้ก็ จบเรียบร้อยนะครับสำหรับเรื่องของ ร้อยละกับการซื้อขายนะเป็นร้อยละก็มันอยู่ในบทของร้อยละและอัตราส่วนนะครับซึ่งตอนนี้เราเรียนมาเป็นครั้งที่6แล้วนะครับก็พานักเรียนฝึกวิเคราะห์โจทย์ร้อยละนะครับ นะซึ่งวันนี้เน้นไปที่การซื้อขายเดี๋ยวคราวหน้าก็จะเพิ่มระดับความยากขึ้นไปอีกนะหรือว่าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวก็ไปคอยติดตามดูกันนะครับ วันนี้ก็ รักษาสุขภาพนะครับก็ตั้งใจทำแบบฝึกหัดแล้วก็ส่งนะครับก็พบกันใหม่นะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับ เจ้าของลิขสิทธิ์นะครับหรือว่าหนังสือที่เราใช้นะหนังสือแล้วก็แบบฝึกหัดเลยหนังสือแล้วก็แบบฝึกหัดนะครับที่เราได้ใช้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับในช่วงนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการนะครับต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ